วันหนึ่งป้าจะดื่ม กาแฟ2 ครั้ง ใส่น้ำตาล ที่ไม่ให้เป็นโรคเบาหวาน ใส่น้ำตาลเทียมนะถ้าบ้านเรานะ ใส่น้ำตาลเทียม20 นาทียายจะมาดัดผม วันนี้อากาศดีดีเพื่อนๆ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าละดีใจดีใจนู่น จะต้มไก่งวงนะคะ จะล้างด้วยเกลือก่อน ป้าต้ม น้ำเย็นเจี๊ยบก่อนนะแล้วก็จะตุ๋น3 ชั่วโมงอย่างน้อย พ่อใหญ่ไม่ชอบหรอกแต่ป้าชอบกินนะ ไก่งวง พ่อใหญ่บอกว่ามัน กินแล้วมันหยาบมันไม่นุ่มแต่นี่ป้าจะลอง ตุ๋นนานๆให้มันนุ่มๆให้แก นี่ตุ๋นเบอร์3นะคะเพื่อนๆเบอร์3ไอ้กระดูกมันออกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวป้าใส่เครื่องเข้าไป นี่ซีอิ๊วดำนะนิดหนึ่ง ใส่ น้ำหอยมันหอยเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะใส่ ซีอิ๊วขาวเข้าไป ใส่เกลือเข้าไป ที่นี่เขาจะกินเกลือเป็นหลักเพื่อนๆ
พี่แขกอยากให้มาถ่ายตรงนี้นะ
ป้า กรองเอาน้ำออกค่ะ
ที่นี่คือจุดชมวิวเหรอพี่
เอากระดูกออกด้วยนี่เนื้อล้วนๆนี่ของโปรดค่ะ
โอ้
<laughs> ตูดเป็ดตูดไก่ของโปรด
ถ้าไม่มีหมอกจะสวยอย่างนี้เลยนะทุกคน
ป้าเลย นี่มาดูหนุ่มน้อยพาไปเที่ยวเวียดนามอยู่ตอนนี้ค่ะ
ว้า อ๋ออันนี้เหมือนเคยเห็นในเว็บอยู่นะใน TikTok ป่ะแต่ว่าตอนนี้วิวคือแบบ
น่ารัก เดี๋ยวป้าจะไปซื้อฟักทองของประเทศนี้มา ทำน้ำซุปค่ะ
ฮินดู บิ๊กแฮน
ตอนนี้ไปเที่ยวน้ำตกลงมาแล้วค่ะที่เวียดนาม ป้าจะใส่ขิงนิดนึงค่ะเพื่อนๆให้มัน มีรสชาติหอม ใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า ไอ้กลางคืนน่ะ ดึกๆป้าจะนอนไม่ได้ไงมันจะร้อน ร้อนที่ตรงขา ใส่พอ ให้มันหอม ต้องหั่นเล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้าหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆฝรั่งเขากินแล้วเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน แปลกๆอ่ะเขาไม่เคยทำแบบนี้ไง มัน corn stick ของเขา มันจะ แปลกๆเอ๊ะอะไรนะ ต้องทำชิ้นเล็กๆแบบนี้มันจะได้ รู้สึกไม่ แปลกๆเขา
เขาอีกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ย
นี่ไก่งวงค่ะตุ๋นเสร็จแล้ว
รู้สึกผิดมากจนกระทั่งต้องกดปุ่ม shutdown ตัวเองตามคุณแม่ไปด้วยเลย ซึ่งเมื่อตำรวจที่ได้เคยทำคดีนี้ได้ยินเดนิสพูดมาแบบนี้นะครับตำรวจก็บอกว่าตอแหล
เดี๋ยวจะใส่ผักด้วยค่ะผักสีเขียวนะ
เพราะว่าตลอดเวลาที่เดนิสได้ติดคุกมานะครับเขาไม่เคยมีวี่แววอะไรในการจะกด
ใส่ผักสีเขียวเข้าไปด้วยเพื่อนๆ
shutdown ตัวเองเลย เพราะตำรวจได้บอกว่า
ป้าจะตักชิมนะคะเพื่อนๆ ตักชิมก่อนนอน <laughs> ชิมก่อนนอนค่ะ ป้าใส่ไอ้ หัวหอมเข้าไปอีก ชิมก่อนนอนนะคะเพื่อนๆ ใส่นี่เข้าไป ใส่ไก่งวงเข้าไป
อยู่แบบมีเด็กชวนผมพาไปไหนก็ไม่รู้
ชิมนะคะเพื่อนๆชิมก่อนนอน
ผมรู้สึกว่าอยู่ๆก็มีคนเดินตามผมมานะ
โอ้น่ารัก
พาผมไปไหนเนี่ย ตายแล้วผมโดนเด็ก
ไปเที่ยวอินเดีย
มารุมแล้วทุกคน
วันนี้ป้าไปเที่ยวอินเดียกับหนุ่มน้อย ป้าชอบวินยี่ห้อนี้นะอร่อยอร่อยนุ่มเพื่อนๆนี่ดึกแล้วนะ
บินนะครับและนี่ก็เป็นทริปที่ผมตื่นเต้นมากๆอีกแล้ว
หลังอาหารของว่างค่ะ